มัสยิดใจกลางทองหล่ออยู่ใกล้ๆสอนอทองหล่อใช่ไหมมัสยิดดอฮีรุลอิสลามทองหล่อ
ซุปซุป
ฮะ
ข้างหลังข้างหลังนี่อะไรจริง
อันนี้คือเพิ่งเพิ่งเกมมานะ
นี่มีที่จริงนะ
อ๋อหมายถึงรถเมล์เหรอ
เส้นอื่นมันรถเมล์
คือนี้ก็
ไม่ใช่
โคลิสเอาล่ะ
รถเมล์วันนี้ทำอะไรอ่ะ
ก็เอาจริงๆไม่ได้มาทำอะไรมาละศีลอดที่นี่ล้วนๆเลย
อ่ะ เอาที่บ้านไม่มีให้กินเหรอ
จะสิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวสิ้นใจ
อ๋อ เออเออเออเอาไป
ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมานี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยว่าเฮ้ยในมัสยิดทองหล่อเนี่ย
อืม
เขาเลี้ยงเมนูอะไรในการละศีลอดอ่า
น่ากินขนาดไหน
แต่จริงๆอ่ะจะไม่ใช่แค่มัสยิดทองหล่อนะเขาก็จะมีแบบมัสยิดอื่นๆก็จัดกันด้วยนะ
หลายมัสยิดนะ เออฝั่งพญาไทก็มีเออแล้วก็พวกแบบมหานาคก็มีอืมเยอะเยอะ
อืม หลายๆที่หลายๆที่ก็มีเลี้ยงละศีลอดเหมือนกันแต่วันเนี้ยด้วยความที่เรามาทองหล่อแล้วเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่าเพราะเนี่ยอยู่ท่ามกลางใจกลางเมือง
เออ ทองหล่อ อันนี้ก็ทองเหมือนกันมัสยิดทองอารามเลย
ทองหล่อเหรอ อ๋อทองอลาม
ไปไปไป
อ่ะดอฮีรุ่นอิสลามทองหล่อนะครับผม
เข้าไปเลยคุณยูซุฟ
มาเลยโอเคนะฮะเดี๋ยวก่อนที่จะพาเข้าไปชมกันเดี๋ยวยูซุปฝากทุกคนเรื่องแอปพลิเคชันนิดหนึ่งตอนนี้ Makan มีแอปแล้วนะฮะเป็นแอปค้นหาร้านฮาลาลทั่วประเทศไทยมีทั้ง Android iOS สามารถดาวน์โหลดได้เลยรับรองว่าคุณจะเจอร้านฮาลาลใกล้ตัวอ่ะเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันดีกว่า
ไปไปไป
เห็นแค่นี้คุณมองว่าเล็กใช่ไหมเดี๋ยวคุณต้องขึ้นไปด้านบนแล้วคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันกว้างขวางเอางี้ไหมเราขึ้นไปดูด้านบนก่อนไหม
จริงเหรอ จริงปะ เออไป
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนก่อนดีกว่า
เจอเลยครับน้องบอกเจอเลยครับเอ้ย
อันเนี้ยอันเนี้ย อ่าอันนี้เริ่มทักทายกันแล้วนะผมเอ๊
โอ้คน อ๋อเด็กๆเรียนหนังสือ
เนี่ยให้ทุกคน ให้ทุกคนดูเลยก็คือเนี่ยเขาจะจัดเป็นสำรับสำรับเลยนะผม โดยอย่างที่บอกก็คือวันนี้ค่ำยี่สิบเจ็ดอ่ะคนก็จะมาละศีลอดกันเยอะเขาบอก
เรียนเหรอ เยอะใช่มันเหลือสิบคืนสุดท้ายไง
เมื่อกี้เขาบอกว่าด้านบนนี่คือมีเด็กกำลังเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหม
ซุปไปเรียนหนังสือกับเด็กสิ
ไปเดี๋ยวเราไปเรียนด้วย
อาลิบบาตาท่องสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะโดนครูตีไปเนี่ย
น่าจะไม่ไม่เหลือแล้วล่ะ
วันนี้อาจจะแตกต่างจากเทปที่เราเคยดูในมากันทุกครั้งเลยนะครับผม
ไม่วันนี้พามาแบบชิว
อ่านี่นะครับผมเดี๋ยวดูบรรยากาศพอขึ้นมาด้านบนมันใหญ่นะทุกคน
ๆอาลิฟ
กำลังตั้งใจฟังอยู่ว่าน้องอ่านต้นอะไร แบบฝึกหัดมาแล้วหนึ่งได้ยินแล้วแบบฝึกหัด
โอเคโอเค เดี๋ยวลงไปคุยกับโต๊ะข้างล่างดีกว่า
นะ เอางี้เดี๋ยวเราไปคุยกับแม่ครัวด้านล่างดีกว่าเอาวันนี้มีแกงอะไรบ้างครับเนี่ย
แม่ครัวแม่ครัว
วันนี้มีต้มจืดนะ ต้มจืดวุ้นเส้น แล้วก็แกงใบยอปลาดุก
อือหือ
น้ำพริกปลาทูชะอม แล้วก็ไก่ทอด ไก่ทอดก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นถาดเลย
อ่าอันนี้ก็คือกำลังทอดเลยกำลังเดือดเลยทุกท่าน
อาหารละศีลอดใช่ค่ะ แล้วก็อย่างขนมวันนี้ก็จะเป็นแกงบวชฟักทอง
อันนี้ก็คือถ้า
แล้วก็ส่วนขนมต่างๆ ก็จะเป็นคนเอามาทำบุญร่วมเราเป็นผลไม้นะ แล้วก็เนี่ยก็จะมีคนเอามาร่วมทำบุญทุกวัน
อ่านี่นี่เดี๋ยวเราโชว์ให้ดู
ใช่ค่ะแต่อาหารหลักๆที่นี่จะมีสี่เมนูนะคะ
สี่เมนู
ค่ะ ทุกวันเลยใช่
อ่าก็ปกติเนี่ยถ้าถ้าแบบช่วงเดือนรอมฎอนอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่นี่ก็จะทำออเดอร์อย่างนี้ทุก่วันเลยอันนี้แสดงว่าต้องเป็นแม่ครัวประจำของที่นี่
ใช ใช่ค่ะ
หรือใครอ่าทั้งหมดกี่กี่สมาชิกเนี่ยสี่คนหนึ่งสองสามสี่
ทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยใช่สามคนแล้วน้องนี่ก็จะเป็นผู้ช่วย
อาผู้ช่วย
ใช่แต่ที่หลักๆก็จะมีอยู่สามคนที่เป็นแม่ครัวที่นี่คอยดูแลเรื่องอาหาร
อือหือ
ปกติคนคนมาเยอะไหมคะร้านนี้
ที่นี่ก็ถ้าหลักๆเลยถ้าเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะมีคนทำงานร่วมด้วยจะมีอยู่ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบคน
อ่าด้านพ่อครัว โอ้
แต่ถ้าว่างอย่างวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ก็จะเหลืออยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบคน ใช่ก็จะลดลงแต่ว่าถ้าวันธรรมดาก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าส่วนมากก็น้องๆแก๊ปแล้วก็คนทำงาน
อืม
ที่อยู่ในเส้นทองหล่อก็จะมาร่วมละศีลอดที่นี่
อืม
ค่ะ ทุกปีค่ะแต่มีอยู่ช่วงโควิดนะที่ว่าจะมาแรงๆเราก็จะจัดเป็นแบบอาหารชุดใส่ถุงแจกแต่ว่าก็ยังมาร่วมนั่งนั่งเหมือนเดิมแต่ทุกอย่างก็จะเป็นชุดชุดใครชุดมันแจกเป็นคนละชุดเลย แต่มีมีปีนี้แหละที่เราเปิดทานอาหารร่วมกันอาหารหลักๆเนี่ยจะทำมาจากที่บ้านพวกแกงพวกอะไรจะทำมาจากที่บ้านแล้วก็จะยกมาตั้งที่นี่แต่แต่อาหารเสริมก็จะเป็นพวกขนมพวกไก่ทอดจะเสริมที่นี่ต่อค่ะแต่อย่างแกงพวกอะไรจะทำจากที่บ้านเพราะบ้านอยู่ตรงด้านหลังสุเหร่า
แต่อย่าง อืม อ๋อครับ
อ่าจะเข็นเข็นมานี่จริงๆแล้วอ่ะเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงใช่เป็นแม่ค้าขายข้าวแกงอยู่ด้านหลังด้านหลังสุเหร่าจะมีตรงนั้นจะมีข้าวแกงขายตอนเช้าตั้งแต่ตีห้า
อยู่แล้วไหม อ่าถึงว่า อืม
ถึงถึงประมาณเที่ยงจะมีอาหารตามสั่งมีข้าวแกงมีข้าวหมกไก่มีข้าวมันไก่
อืม
หลักๆเลยแล้วก็ถ้าอย่างวันศุกร์ก็จะมีมีอาหารเสริมเป็นก๋วยเตี๋ยวแกง แต่แต่ถ้าว่างถ้าหลังจากเดือนรอมฎอนแล้วว่างก็แวะไปชิมได้นะคะ
อ๋อ อ่าบอกพิกัดหน่อยอยู่ตรงไหนร้านเรา
อ่า อ่าร้านอยู่ตรงเส้นอยู่ตรงหลังสอนอทองหล่อตรงเนี้ยค่ะหลังสอนออยู่บริเวณลานจอดจอดรถเต็นท์สีเขียวจะมีร้านอาหารสามร้านมีร้านตามสั่งร้านข้าวแกงแล้วอีกร้านหนึงจะเป็นร้านโจ๊กสามร้านติดกัน
อ่าครับผมก็ฝากร้านนี้เขาด้วยนะ
นะ ค่ะค่ะ
ก็อันเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของอย่างที่นี้ว่าไป
แต่เขาแต่อาหารที่นี่จะอร่อยทุกอย่างเลย
อ่านั่นไงอย่างที่นี้บอกนี้เป็นคนทำข้าวแกงขายก่อนหน้านี้แล้วก็มาทำเป็นเมนูละศีลอดเนาะอ่านี่เชิญแล้วว่าเดี๋ยวเชิญละศีลอดวันนี้เดี๋ยวยูซุปจะพาทุกคนไปลองชิมดูว่าเอ๊ะมัสยิดทองหล่อ
อ่าอาหารอร่อยทุกอย่าง เดี๋ยววันนี้ต้องขอร่วมให้ร่วมละศีลอดด้วยกันนะ ค่ะ อ่า
เด็ดไหมอ่า
ไม่เอา
วันเนี้ยเรามากันสองคน และดูข้าวดิหนึ่งสองสามสี่ห้าขนมหวานอีกสามนะ แสดงว่าเขาอาจจะนับแบบประชากรผิด นะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินไม่หมดเราคืนเขานะผมก็นี่เลยขอประเดิมเมนูนี้ก่อน กะปิน้ำพริกกะปิของโปรดยูซุปเลย กลิ่นนี่เตะหน้าหงายเลยกินกะปิเตะหน้าหงายเลยตอนนี้นะฮะ มา ตอนนี้ก็คือได้เวลาละศีลอดแล้วนะฮะทุกคนเบื้อง เบื้องต้นเนี่ยเราทานเป็นอินทผลัมเนาะตามสุนนะนบีแล้วก็น้ำเปล่าตามด้วย มา พูดอะไรนะ นี่บรรยากาศนี้ถ้าทุกคนเห็นนะจากตอนที่ถ่ายแรกๆจนตอนเนี้ยคนเยอะมากก็คือจะมีแบบว่าคนเลิกงานเนาะมาละศีลอดกันแล้วก็จะมีแบบเด็กที่เรียนศาสนาด้านบนอ่ะก็ลงมาละศีลอดด้วย อร่อยอ่ะ ครับก็เมื่อกี้ละศีลอดเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็หลังละมาเสร็จนะฮะก็มาปิดคลิปเลยละกันอยากจะ พูดทุกคนนะครับว่า ทุกที่ที่เป็นมัสยิดเขาก็มีการจัดละเลี้ยงละศีลอดอยู่ทุกหนทุกแห่งนะครับผมสำหรับที่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งมัสยิดที่ยูซุฟได้แวะมาละศีลอดก็คือมัสยิดทองหล่อนั่นเองนะครับผมก็ใครที่มีโอกาสได้ไปละศีลอดตามแหล่งมัสยิดต่างๆบรรยากาศเป็นยังไงบ้างอบอุ่นเหมือนที่ ทองหล่อไหมถ้าหากว่า ใครมีโอกาสได้ไปละศีลอดอย่างที่ยูซุฟว่าก็ร่วมพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันหน่อยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมากันมีแอปพลิเคชันแล้วย้ำอีกรอบที่สองสามารถดาวน์โหลดได้ที่ ลิงก์ด้านบนนี้ทั้ง Android iOS นะฮะผมรับรองว่าคุณจะเจอร้านฮาลาลใกล้ตัวคุณแน่นอนและพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านฮาลาลนะครับผมก็สามารถกรอกข้อมูลเข้าร่วมแอปกับเราได้ฟรีนะครับผมขอบคุณทางมัสยิดทองหล่อมากวันนี้แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคนเลยอ่าที่ว่าให้เกียรติกับทางทีมงานมากันเนาะได้มาร่วมละศีลอดวันนี้เป็นเกียรติอย่างมากนะครับผมสำหรับปีหน้าไว้เรามาเจอกันใหม่ในรอมฎอนครั้งต่อไปครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ